EcocomShop จำหน่ายอุปกรณ์ระบบโทรศัพท์และอุปกรณ์ระบบ Call Center ครบวงจร ลดค่าโทรในองค์กรง่ายๆ ด้วย Dinstar สาม จี วี โอ ไอ พี Gateway อุปกรณ์ใส่ซิมมือถือเชื่อมต่อกับตู้สาขาโทรศัพท์ IP PBX ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ช่วยให้องค์กรของคุณประหยัดค่าโทรศัพท์ด้วยโปรโมชั่นบุฟเฟ่ของเครือข่ายมือถือ รองรับคลื่น สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ใช้ได้กับซิมการ์ด ระบบ เอ ไอ เอส ดี แท็ก และ TrueMove Dinstar สาม จี วี โอ ไอ พี Gateway รุ่น แปด ดับเบิลยู Gateway ขนาดเล็ก รองรับ แปด ซิม ใช้งานได้พร้อมกัน แปดถึงสิบหก เอเจนต์ เหมาะสำหรับองค์กรหรือบริษัทที่มีการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานเร่งรัดหนี้สิน งานขายประกัน งานสอบถามความพึงพอใจลูกค้า งานวิจัยตลาด งานโบรกเกอร์ งานแนะนำสินค้า เป็นต้น สอบถามรายละเอียดสินค้าได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ecocomshop ดอท เน็ต หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม ห้า หนึ่ง และ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม หก สี่